สวัสดีค่ะ วันนี้เคียจะต้มส้มไก่ ต้มส้มปีกไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน มาดูเครื่องปรุงกันเลยจ้า มีรากผักชี ตะไคร้ ต้นหอม ไม่ใช่ต้นหอม หอมแดง น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำตาลทราย ผักชี พริกแห้ง คั่ว ชะอม ใบแมงลัก ปีกไก่ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป รากผักชี หอมแดง ตะไคร้ ใส่ลงไปเลย พริกแห้งคั่วใส่ลงไป น้ำเดือดแล้วก็หย่อนไก่ลงไปเลยจ้ะ ปีกไก่ใส่เลยใบมะขามใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยจ้า ผงชูรสเพิ่มความอร่อย น้ำตาลทรายนิดหนึ่งเพื่อความนัว น้ำปลาหน่อยหนึ่งนิดเดียว เพราะว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วเดือดแล้วชิมเลยอืมอร่อย นัว นัวแล้วเวลาเกินเข้าไปมันมีกลิ่นใบมะขามอ่อนอ่ะหอมหอมหอมขึ้นจมูกเลยไก่สุกแล้วนะจ๊ะ ใส่ใบแมงลักกับชะอมลงไปเลยจ้า นี่ ใส่ลงไปเลย หอมหอม เสร็จแล้วจ้า ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ ต้มปีกไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน อืมหอมมากเลย น่ากินไหมล่ะ ปีกไก่นุ่มๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย